ข้าพเจ้าโลกนารายณ์ หลังผัดแผ่นดิน สถาปนาตัวเองเป็นองค์กษัตริย์แห่งพม่าเหนือ ไม่มีสิ่งไหน ที่ข้าพเจ้าโลกนารายณ์ปรารถนาและจะไม่ได้
เดชะผู้มีฝ่าพระองค์พระบาท ข้าพเจ้ามินทาราชบุตรขึ้นเฝ้าตามที่เหมาะสมพระพุทธเจ้า
สุขได้ล้ำพรได้เลิศมอบให้กับเจ้ามินทาราชบุตร ของข้า
พระเจ้าค่ะ
เสด็จข้างบนจะดีกว่า
ขอบน้ำพระทัยเจ้าค่ะ
ไอ้นี่ใคร
มหาดเล็กคู่พระทัยเพิ่งแต่งตั้ง
มหาในครูใจเจ้ามินทาชื่ออะไร
ขอกพระเจ้าค่ะ
ชื่ออะไรนะ
ขอก มีนามสกุลด้วยนะพระเจ้าค่ะ
นามสกุลอะไร
ทะลวยพระเจ้าค่ะ
โอ้โห
ขอกทะลวย
อ่ะไปนั่งอยู่นู่นก่อน ขึ้นเฝ้าพระราชบิดาในครานี้ เจ้ามีสิ่งใด ที่จะกราบทูลหรือไม่ เร่งเจรจาเถิดมินทา
เดชะพระบิดา ด้วยโลกทัศน์ที่กว้างไกลของข้าพเจ้ามินทา และเห็นว่าการอยู่ในเมืองไปวันๆจะเสียเวลาชีวิต ข้าพเจ้าอยากไปทัศนา หาความสวยงามในป่าไพรพนาลึก
มินทาปรารถนาจะเสด็จประพาสป่า
พระพุทธเจ้าค่ะ
เจ้าจะไปเพียงลำพังหรือนำทหารไปด้วย
ข้าพเจ้าต้องการไปเพียงลำพังเพราะว่าไม่อยากให้ชาวบ้านนั้นแตกตื่นขอไปเพียงข้าพเจ้ากับไอ้ขอพระพุทธเจ้าค่ะ
เจ้าปรารถนาเช่นไร
พระเจ้าค่ะ
พ่อโลกนารายณ์ ให้เจ้าได้เช่นนั้น ประพาสป่าแล้วก็พ่อพระราชบิดา
ขอบน้ำพระทัยพระเจ้าค่ะ ไปหาความสำราญตา ในป่าลึก ในใจ ไม่กลัว ได้มาเจอ อันชีวิต พังแปล แย่ ไป โลกทัศน์กว้างไกล จะเล่าให้ฟัง โลกยุคอินเทอร์เน็ตสินค้า แท็บเล็ตขายดี ปืนระเบิดถู เทียนดอกไม้อย่าฆ่าตัวตายและลงที โลกยุคอินเทอร์เน็ตสินค้าที่เจ็ดขายดี ปืนระเบิดธูปเทียนดอกไม้ อย่าฆ่าตัวตายและลงที เมืองไทยทุกวันปืนยาปืนสั้นขายกันดี บงจีกันคืนแท ต้องซื้อปืนคุ้มชีวิต ระเบิดลง20 บาทตามท้องตลาดพอมี ธูปเทียนขายแพง ผู้คนก็แย่งซื้อกันดี ไหว้เจ้าไหว้ศาลบ้าบนบนบานให้มั่งมี บางรายไหว้ดอกเห็ดขอเลขเด็ดทั้งกะปี